มาค่ะ มากินข้าวเช้านำมณีเด้อค่ะมื้อนี้เด้อ มื้อนี้อยากกินตำบักหุ่งแต่เช้าเลยค่ะ ก็เลยตำจัดไปเลยค่ะ มีส้มหมู มีปลาดุกย่าง มีหมูทอด ส้มตำก็ตำไว้ค่ะ ตอนแรกว่าจะกินเลย บัดนี้หลานมาตัดหญ้าให้ก็เลยใส่ถุงไว้ซะก่อน ก็สิสีแบบสิเซ็งๆแหน่จักหน่อยก็บ่เป็นหยังเด้อค่ะเด้อ มีต้มจืด ต้มจืดใส่บาตรมื้อเช้านี่ล่ะค่ะ มาค่ะ มา มากินข้าวนำกันเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ มาค่ะ มากินข้าวกับมณีเด้อค่ะ นี่ข้าวเช้าเฮานี่ล่ะมีส้มตำ กองข้าวใหญ่เฮาคือเก่า <laughs> อยากกินข้าวเหนียวค่ะมื้อนี้เลยนึ่งข้าวบ่ได้มาข้าวไว้ดอกค่ะ ต้มน้ำร้อน แล้วก็แช่ไว้ชั่วโมงหนึ่ง ลืมมาข้าวเมื่อวาน คิดอยากกินก็เลยเฮ็ด มาค่ะ มากินข้าวนำกันเด้อค่ะเด้อ ตำบักหุ่ง ตำเองค่ะ ตำบักหุ่ง อ้าวเหมือนของเราเนาะ ต้มจืดค่ะ อืมไปกวดหญ้าซอยหลานมาตัดทันแล้วหรอค่ะ มันร้อนเอาใส่หลานแล้วไปกินข้าวก่อนแต่ถ้าถ้าได้กินข้าวเช้าคือกัน ข้าวอยากแล้วค่ะ ติดมือพร้อม แช่ไว้ชั่วโมงเดียวหนึ่ง รวบรัดตัดตอนก็สิเป็นแล้วๆนี่แหละค่ะ เป็นหยังดอกค่ะกินได้คือเก่าก็เห็นติดมือแล้วค่ะ อืมมันสิง่ายไปหนามค่ะเอาติดมือ ส้มกับปลาดุกซื้อมาไว้แต่เมื่อวานค่ะ ว่าจะกินข้าวแลง พอดีมันมันบ่หิวค่ะ เลยแบบอุ่นกินตอนเช้านี่ มีผักกาดดองพร้อมนะคะ อื้อ ส้ม ส้มดีคัก แซ่บ ตำเองอะแซ่บเอง <laughs> มักกินรสใดเราก็ตำ เอารสนั้นล่ะค่ะ อื้อ ข้าวติดมือ <laughs> ขออภัยค่ะเด้อ หลานเพิ่นไปกินกับลูกกับเมียเพิ่นค่ะ ตักให้เพิ่นแล้ว ตักต้มจืดให้เพิ่น กินกับลูกสาวเลา เหลนล่ะค่ะ มื้อนี้วันอาทิตย์เด็กน้อยอยู่บ้าน พาไปกิน ข้าวกับ ลูกสาวเพิ่น อืม ผักก็เหลือๆจ้ะ เมื่อกินมื้อนั้นล่ะค่ะ เก็บมากินคือเก่า เหลือหลาย อืม ข้าวติดมือ มักกินรสเผ็ดเปรี้ยว เลยตำรสเจ้าของกินล่ะค่ะ เมื่อคืนนอนดึกค่ะ ตาก็สิแดงแดง คือมันแมวถุงเงินลักตีตบขนตากันวุ่น <laughs> ตื่นขึ้นมาตาบวม นอนดึกค่ะ ไล่เบิ่งคลิปเจ้าของเบิ่ง เฮ็ดไปสามมื้อ ค่ะ ดีใจอยู่ค่ะ มีคนเข้ามาเบิ่ง มีคนเข้ามาติดตาม ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณหลายๆ จั่งใดก็ติดตามมณีต่อไปเด้อค่ะเด้อ <coughs> เป็นกำลังใจให้มณีแหน่ค่ะ สิค่อยพัฒนาปรับปรุงไปเรื่อยๆเด้อค่ะเด้อ มากดไลค์กดแชร์ให้มณีนำแหน่เด้อค่ะเด้อ <laughs> อืมเผ็ดอยู่จ้ะ อืม กินข้าวเดียว ขอติดพอใจเนาะ อืม เอามาติดกักติดแอ เอาล่ะค่ะ แล้วพอส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวคลิปมันสิยาว จั่งใดก็ ฝากติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้มณีแหน่เด้อค่ะเด้อ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ